ครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยนะครับยายาพลนะฮะ ยาย่าพล กับช่อง Y&P ชวนชมแนววินเทจนะครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะฮะ การ แพ็คไม้นะฮะสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะฮะ เพราะว่ามันมีประเด็นดราม่ากันอยู่เยอะอยู่นะฮะว่าเรื่องการส่งไม้ ลูกค้าขอคืนไม้อะไรเงี้ยมันมีปัญหาหลากหลายอย่างนะฮะอย่าง พ่อค้าบางท่านนะฮะเขาก็อาจจะเป็นจากคนซื้อมาก่อนนะฮะแล้วก็พอไม้เยอะ เขาเริ่มอยากจำหน่ายนะอยากจะจำหน่ายระบายไม้ออกเพื่อที่จะหาไม้ชุดใหม่เข้าอันนี้ผมผมเข้าใจนะฮะแต่ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะขายนะครับคุณก็ต้องอ่า วัสดุอุปกรณ์ในการที่คุณจะนำ ไม้ใส่หรือว่าอะไรเงี้ยคุณก็ต้องหาที่มันดูแข็งแรงและไม่ให้ไม้บอดบอดช้ำนะครับ อย่าง วันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำแนะนำนะฮะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านที่ เริ่มอยากจะขายครับก็ง่ายๆครับอย่างไม้นะครับอันนี้ผมได้ทำการแพ็คไปบ้างนะฮะเป็นบางส่วนไม้ตัวนี้ผมจะส่งให้ผู้โชคดีนะฮะ ก็ เราควรซื้อกล่องนะฮะกล่องก็ประมาณนี้ครับให้มันดูแข็งแรงครับใช้กล่องใหม่ดีกว่าครับดีกว่าเราไปใช้แบบกล่องแบบที่มันมือสอง แล้วมันค่อนข้างที่จะ แบบ อ่อนแอนะฮะ แบบนี้มันก็ยังดูแข็งแรงหน่อยครับอ่ะ แล้วก็ วิธีการของผมนะครับผมเนี่ยผมจะใช้โฟมเนี่ยโฟมแบบนี้นะฮะผมก็เอามาตัดนะครับตัดให้มันเข้ารูป แล้วก็ แพ็ครอบต้นนะครับเพื่อป้องกันนะครับเวลาเราเอาไม้ใส่ไปเนี่ยเอาไม้ใส่ไปแล้วก็ ไม่ให้กิ่งมันไปโดนนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะใช้นะครับเป็นกระดาษ เอ สี่ แต่จริงๆอ่ะมันต้องเป็นกระดาษ หนังสือพิมพ์แต่กระดาษหนังสือพิมพ์ผมหมด อ่าแล้วก็ซื้อกล่องมาใช่ไหมฮะแล้วก็วัดดูเลยครับไม้ อ่าอย่างเงี้ยวัดดูอย่างเงี้ยมันเกินนะฮะอาจจะเกินแต่รากตรงเนี้ยมันมันพับได้นะครับเราก็พับ เราก็ค่อยๆพับ ไม้เราก็ต้องถอนอ่าทิ้งไว้ก่อนนะครับหนึ่ง หนึ่งวันนะฮะหนึ่งถึงสองวันอย่างเมื่ออย่างวันนี้เราจะส่งใช่ไหมครับเราจะแพ็ค เมื่ออ่าเมื่อวานนี้ เราต้องถอนแต่เมื่อวานนี้ครับก็ถอนแต่เช้าก็ได้ถอนเย็นก็ได้แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะฮะแล้วก็ เช้า หรือว่าเราว่างตอนไหนแล้วก็มาแพ็คให้ก็ได้ครับอันนี้ผมจะมีการแพ็คส่งวันนี้นะฮะก็ควรใช้วัสดุที่มันค่อนข้างโอเคผมคิดว่านะแบบเนี้ย คุณอาจจะได้ น้อยลงแต่มันไม่มีหรอกครับว่าคันว่าขาดทุนนะฮะ มันได้แต่มันได้น้อยกับได้มากเท่านั้นเอง ถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะอย่าง คุณมีไม้หนึ่งร้อยต้นนะฮะ คุณคุณดีดแล้วว่าคุณจะต้องได้กำไรต้นละห้าสิบบาทใช่ไหมครับ ห้าสิบบาทต่อต่อหนึ่งต้นอ่าเป็นหนึ่งหนึ่งร้อยต้นแต่คุณจะต้องขายไม้หนึ่งร้อยต้นเนี่ยได้กำไรห้าสิบบาท แต่คุณใช้ระยะเวลาการขายประมาณ สาม สองถึงสามเดือนอาจจะหมดหรือว่าอาจจะขายหมดภายในเดือนนั้นแต่ถ้าเปรียบเทียบกัน คุณมีไม้หนึ่งร้อยต้นคุณได้กำไรต้นละยี่สิบต้นละสามสิบต้นละสิบบาท ถัวกันไปอะไรเงี้ย ยอมถัวกันไปบางต้นอาจจะขาดทุนแต่มันก็มันมาถามว่ามันไม่มีคำว่าขาดทุนหรอกครับ ถ้าคุณมีร้อยต้นคุณขายสามวัน สามวันไม้คุณหมด แล้วคุณก็ได้เงินทุนคุณมาเพื่อที่จะไปซื้อไม้มามาใหม่ด้วยนะฮะแบบเนี้ยผมว่าแบบอ่าวิธีที่สองเนี่ยโอเคสุดนะฮะแต่ถ้า บางท่านเขาไม่คิดอย่างนี้เขาคิดว่า เหมือนว่า ต้องได้กำไรต้องเอากำไรแพงๆไว้เงินคุณถ้าคุณขายแพง แต่ การจัดส่งการแพ็คของคุณมันไม่ดีก็เขาก็จะไม่สั่งคุณนะฮะ อย่างผมเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมพูดอ่าอีกอย่างหนึ่งพูดแล้วไหนๆก็พูดแล้วก็ขอพูดทีเดียวเลยอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องการอ่า แต่การแพ็คมันก็แล้วแต่ของแต่ละส่วนบุคคลนะฮะแต่ที่ถ้าผมแนะนำผมก็แนะแนะนำให้ใช้วัสดุที่มันค่อนข้างมาตรฐานและแข็งแรงนิดนึงนะฮะ ไม่ใช่ว่าเอากล่องแบบ เพราะว่าลูกค้าเขามีการซื้ออย่างเงี้ยเขาไม่ได้ซื้อนะครับผมส่งให้เขาฟรีๆ ส่งให้ฟรีเนี่ยอย่างเมล็ดพันธุ์นะครับผมไม่ได้ว่าใช้ สุกถุงกระดาษนะฮะอันเนี้ย สิบบาทนะครับแบบเนี้ย แล้วก็ค่าส่งแบบแบบนี้อันนี้เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยใส่ไปในในซองนี้ทิ้งค่าส่งประมาณสิบเก้าบาททั้งหมดก็ประมาณสามสิบบาท ส่งสองชื่อก็หกสิบบาทอันนี้กล่องนี้ต้นทุนนะฮะอยู่ประมาณ ยี่สิบบาทผมไปซื้อนะในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมานะฮะ แล้วก็อย่างโฟมไม่ได้ซื้อครับโฟมแล้วก็หาดูครับเพราะว่าเรามีการจัดส่งแบบที่น้อยแต่ถ้าจัดส่งมากกว่านี้ก็คือเราก็ต้องซื้อโฟมแผ่นก็ไม่ไม่กี่บาทครับแล้วก็มาแพ็คแพ็คแพ็คตัดตัดให้มันเข้ารูปนะครับ อ่ะ มันก็อาจจะได้น้อยลงเสียเวลาแต่คุณ คุณไม่ต้องมีการเคลมไม้แบบนี้คุณส่งไปไม้มันก็สภาพเห็นไหมครับเนี่ยเราวางอย่างเงี้ยเนี่ยวางกิ่งมันก็ไม่โดนแล้วครับแล้วพอเข้าไปอยู่ในกล่องแล้วก็หักชิ้นโฟมเนี่ยยัดยัดไปอีกทีหนึ่งไม่ให้ไม้กระแทกไม้ขยื่นนะฮะ อ่าแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ ผมพบเจอบ่อยนะฮะว่า อย่างเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มที่เขามีการซื้อขายนะที่ผมเคยเจอจะมีประเด็นกันก็คือ เรื่องการเคลมไม้เคลมสินค้าต่างๆอย่าง อย่างผมนะครับผมบอกเลยคุณเนี่ยไม้ฟรีอย่างเงี้ยคุณเอาไปคุณไม่พอใจกิ่งหักรากช้ำ ผมจะบอกเลย อ่าพี่ พี่เก็บไว้เลยเดี๋ยวผมส่งต้นใหม่ให้ผมจะไม่เอาไม้คืนด้วยแล้วก็อย่างซื้อผมไปเนี่ย ไม่ว่าจะราคาตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปนะฮะ สิบบาทก็ได้อ่ะเนี่ยอย่างเมล็ดพันธุ์เนี่ยสิบบาทเนี่ยพี่ไม่พอใจพี่ก็คืนได้คืนเป็นเงินได้แล้วเมล็ดผมไม่เอาด้วยแล้วก็ ให้พี่ไปเพาะเลยถ้าพี่คิดว่ามันโอเคมันพี่ไม่โอเคนะพี่เก็บไปเพาะ ไอ้ไอ้เรื่องเงินนะมันไม่สำคัญหรอกครับมัน มันสำคัญตรงที่ถ้าคุณคิดจะเป็นผู้ขายคุณก็ต้อง หนึ่งเลยนะฮะต้องให้ความ ไว้วางใจกับลูกค้า หัวใจมันต้องมาก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าคุณมองผลประโยชน์มากกว่า อ่ามากกว่าความเป็นมิตรภาพที่ดีนะฮะคุณอย่างนั้นคุณต้อง เวลาคุณเดือดร้อนอะไรเขาก็จะไม่ช่วยเหลือคุณนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะก็ เวลาซื้อเวลาขายนะฮะก็ผู้ขายก็ควรที่จะอ่าบอกเลยครับว่า อ่าผมรับประกันยังไงอย่างของผมนะฮะซื้อไม้ผมไปเนี่ยอ่าผม ถ้าเขาไม่ถาม ผมก็ไม่ได้พูดแต่ถ้าเขาแต่แต่ถ้าเขาถามผมมาเนี่ยแบบเอ้ยพี่ไม้พี่กิ่งหักนะผมก็จะบอกเลยอ่าพี่ถ้ากิ่งหักพี่ สบายใจไหมถ้าไม่สบายใจพี่เดี๋ยวผมส่งไม้ให้ใหม่ หรือว่าพี่จะเอาเป็นเป็นคืนเป็นตังก็ได้คืนเป็นตังแล้วผมโอนตังคืนไปแล้วก็ ไม้ไม่ต้องส่งมาพี่เอาไปปลูกเลยแล้วก็ อาจจะหักค่าใช้จ่ายนิดหน่อยแต่ทั้งไม้ต้นเล็กๆเงี้ย ผมก็คืนเต็มเลยครับแต่ถ้าไม้ต้นใหญ่แบบไม้ต้นใหญ่ที่มีค่าจัดส่งประมาณสามถึงสี่ร้อยบาทสองร้อยบาทขึ้นไปอะไรเงี้ยผมก็อ่ะผมก็ต้องบอกว่าอ่ะมันมีค่าจัดส่งประมาณนี้นะเดี๋ยวอย่างสมมติซื้อไม้ผมไปสองพัน ค่าจัดส่งอยู่ประมาณค่าแพ็คค่าอะไร อ่ะอยู่ประมาณสามร้อยผมบอกอ่ะผมขอหักไว้สามร้อยแล้วที่เหลือผมโอนคืนไม้ก็ไม่ต้องส่งคืนผมด้วยครับ เอาเก็บไปปลูกเลยครับ ถ้าเป็นสำหรับผมนะอ่าอย่างเรื่องการรับประกันการเคลมไม้อะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าอย่าง ที่ผมทำนี้ได้เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อไม้นะฮะผมเพาะเองจากเมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะซื้อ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 อย่างเดียวแล้วก็หลังๆมาผมก็เริ่มเพาะเอง ซื้อมาผมขายไปซื้อมาขายไปได้กำไรมากน้อยไม่เป็นไรครับขอให้เรา อ่าหาหน้าไม้ ตลอดเพื่อที่เราจะ อ่าหาวิธีการเพาะเมล็ด ขยายพันธุ์ของเราพอเราเราได้แล้วตอนนี้ผมก็จะไม่ซื้อแล้วผมก็จะอ่าขายแล้วก็เอามา แจกเพื่อนๆสมาชิกนะฮะแต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้ขายผมก็จะแจกซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะครับ เดี๋ยว เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ โอ้สงสัยต้องย้ายที่ครับ ฝนตกครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะฝนตกฝนตก อ่านี่นะครับตอนนี้ก็ ผมได้ทำการแพ็คแล้วนะครับเมื่อกี้ฝนมันตกตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับแต่มันยังตกน้อยแต่ผมจะรีบแพ็คแล้วกันนะฮะก็แพ็ครากแล้วก็ เอากระดาษนะฮะห่อห่อห่อแต่จริงๆต้องเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์แต่อันนี้มันก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ลองลองวัดดูอ่ะอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ พออย่างนี้เราใส่ได้เสร็จไหมใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ใบจะตัดไปก็ได้นะครับ หรือไม่ตัดไปก็ได้ แต่ผมไม่ตัดดีกว่าครับ ผมก็จะใช้บับเบิ้ลเลยนะ ห่อไปเลยครับ เชื่อผมนะครับ คุณได้สิบบาท แต่คุณขายไม้ได้หมดภายในสามสี่วัน กับคุณได้ห้าสิบคุณต้องใช้เวลาขายไม้นานนะครับ มันก็ไม่ได้ว่า จะแพงอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่การห่อมันก็แล้วแต่ของแต่ของใครของมันนะครับ แต่ของผมผมจะห่อประมาณนี้ แรกๆอ่ะผมก็มีครับโดนลูกค้าบ่นอยู่เหมือนกัน แต่ผมก็บอกเขาว่าพี่ผมขอโทษทีครับพอดีผมไม่เคยส่งเหมือนกันเพิ่งเพิ่งขายครั้งแรก แล้วก็บอกเขาไปตามตรงไม่ต้องไป แอคอาร์ตอะไรนะครับ บอกเขาตามตรงเลยว่าผมเพิ่งเคยส่ง นี่ครับ แล้วก็พันไปเลยแบบนี้ แบบนี้นะครับ ถ้าคุณห่อเนี่ยผมคิดว่ายังไงไม่เขาจะไม่มีการเคลมเลย แต่ถ้าอย่างสมมติอ่ะคุณห่อไปนะคุณขายไปต้นเดียวใช่ไหมครับ คุณขายไปอ่ะคุณได้กำไรต้นหนึ่งประมาณห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาท แล้วคุณต้องมาเคลมไม้ใหม่รีไม้ต้นนี้ส่งเขาส่งคือเขาส่งคืนคุณมา เขาก็ต้องส่งคืนคุณมาใช่ไหมครับ กับกาย คุณก็ไม่ได้อะไรนะอันนี้คุณจะเข้าเนื้อไปมากกว่านะครับ ยอมนะครับ เชื่อผมยอมเอ่อเสียเวลานิดนึง มันอาจจะได้ กำไรน้อยหน่อยมันก็ได้นะครับ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะครับ ถ้าคุณ คุณขายเขาไปแล้วคุณต้องเคลมไม้อีกต้นหนึ่งอ่ะ อันนี้คุณก็จะไม่ได้แล้วครับ คุณก็จะขาดทุนแล้วครับ คุณยอมคุณยอมสิได้สิบบาทดีกว่าครับสิบ คุณเหลือสิบบาทดีกว่าคุณไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเขาคืนตังค์ด้วยก็ยิ่งจบเลยครับ ไม้ต้นนั้นมาคุณก็ต้องมาเสียเวลาเลี้ยงอีกนะฮะ อ่าอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ใส่ไปเลยครับ อ่าต้นมันจะใหญ่หน่อยนะครับก็ กดๆนี้หน่อยครับ อ่าอย่างนี้เรียบร้อยแล้วครับ อย่างนี้ก็แน่นหนาครับ ไม่ไปไหนแล้วครับ ถึงลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับ วันนี้ผมน่าจะมีการจัดส่งนะครับ แต่ต้องดูก่อนว่าทันหรือเปล่า โอเคครับอันนี้ก็ วันนี้ผมเพิ่งพอดีผมเพิ่งเลิกงานมานะครับผมก็เลย เห็นว่าอ่ะ ผ่านห้างสรรพสินค้าเนี่ยแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เลยครับ มันก็โอเคกว่าด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เขียนชื่อ เขียนชื่อที่อยู่แปะไปเลยครับหรือว่าเขียนที่ซองไปเลยก็ได้เหมือนกันครับไม่มีปัญหาครับ อย่างเงี้ยมันโอเคกว่าแล้วมันซอฟต์กว่านะฮะมัน อย่างเงี้ยเมล็ดเนี่ยสามสิบเมล็ดถ้าเขาขายกันอยู่ในท้องตลาดนะฮะ เมล็ดละสิบบาท เมล็ดละสิบบาทบางท่านเขาก็ อ่าสามร้อยรวมส่งหรือบางท่านอาจจะ ขาย สามร้อยบวกค่าส่งหกสิบบาทนะครับแล้วแต่แต่ละเจ้ามันไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็ลงหนักแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ส่งไปแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่นะฮะ ครับเดี๋ยวผมต้องขอ อ่าเดี๋ยวขอเข้าเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วก็จะไปส่งต้นไม้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆสมาชิกหรือท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเรายังมีกิจกรรมดีๆนะครับแบบนี้อีกครับที่จะแจกไม้และก็เมล็ดพันธุ์อีกมากมายนะครับ ครับ ก็ ฝากไว้ในเรื่องการ ซื้อขายก็ถ้าผู้ผู้ซื้อก็ควรที่จะสอบถามกับผู้ขายให้ดีนะครับว่าการรับประกันสินค้าเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็อย่างผู้ขายก็ควรที่จะมีจรรยาบรรณและก็การจัดส่งควรที่จะได้มาตรฐานนะครับ ผมจะไม่พูดว่าอะไรใครนะฮะก็อันนี้ผมมาแนะนำนะฮะแต่ถ้าใครจะดราม่าก็ แล้วแต่นะครับผมไม่ซีเรียส เพราะว่าอันนี้ผมพูดความจริงนะฮะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็เดี๋ยวก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ครับ Y&P ชวนชมแนววินเทจขอบคุณและสวัสดีครับ